ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับ ยังไม่ถึงเจ็ดโมง ตะวันกำลังขึ้นเนาะ จอจอจะเจ็ดโมงนะครับเนี่ย ที่นี่ บ้านกันเกลาหอมโคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ เป็นโครงการโคกหนองนาที่ ทำกับ กรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็จะทำเป็นบ้านสวนอยู่อาศัย ตอนเกษียณเนาะ ผมมี บ่อน้ำมีคลองไส้ไก่หลายบ่อนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้จากบ่อนะครับ ผมใช้บ่อในการดูแลความชุ่มชื่นของน้ำของอะไร ของระบบในสวนเนาะ ส่วนน้ำจริงๆผมใช้จากนี่ครับ จากถัง ต้นไม้ก็อาจจะไม่สมบูรณ์นัก แต่ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยเอาฮะ เราใส่ปุ๋ย ข้างล่างนี่ผมปลูกหญ้าแฝกนะครับ ให้เขาคลุม ดินให้เขาหยั่งราก แม้จะมีความมั่นใจในคลองไส้ไก่อยู่ แต่ก็ต้อง ดูแลไว้นะครับ เนี่ยส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ ปลูกตะไคร้หมดเลย อาจจะรกนิดนึงนะครับ หน้าฝนหน้าอะไร แต่พอถึง ช่วงฤดูแล้งนะครับเขาก็หญ้าเขาก็ ค่อยๆหมอบค่อยๆตายไปเองเนาะไม่ว่ากันเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไปดู นี่ฮะคือบรรยากาศของ โคกหนองป่าโนนนาใหญ่นะครับ บ้านปงกุดข้าวปุ้นอุบลราชธานีบ้านเกิดผมนะครับ ใครมีโอกาสผ่านมาแวะเยี่ยมได้นะครับ มีความสุขทุกช่วงชีวิตครับ สวัสดีครับ